เรามาดูการผลิตถั่วลิสงในแต่ละพื้นที่กันเลยค่ะ พื้นที่จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริศนาโนนสว่าง เป็นตัวแทนกลุ่มแปลงใหญ่ ถั่วลิสงบ้านป่าไว้นั่ง ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ปลูกถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น หก ขอนแก่น ห้า มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี สภาพการปลูกแบบหลังนาและสภาพไร่ฤดูฝน พบปัญหาเมล็ดลีบ โดยเฉพาะฤดูฝน เกษตรกรในหมู่บ้านจะไปเช่าพื้นที่ปลูกถั่วลิสงหมู่บ้านอื่น ทำให้เพิ่มต้นทุน สวพสาม เข้ามาอบรมให้ความรู้และทำแปลงทดสอบเรื่องปุ๋ยสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง อัตรา ยี่สิบห้า กิโลต่อหนึ่งไร่ และปรับสภาพดินด้วยปูนขาวอัตรา หนึ่งร้อย กิโลต่อไร่ และเมื่อถั่วลิสงออกดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรยยิปซัมอัตรา ห้าสิบ กิโลต่อไร่ เพื่อลดปัญหาเมล็ดลีบ ไม่ได้ไปเช่าพื้นที่แล้ว มีเพื่อนบ้านสนใจยิปซัมได้แนะนำและนำไปใช้กับถั่วลิสงของตนเอง ได้ใบ จี เอ พี แล้ว สิบเอ็ด คน พื้นที่ สิบห้า ไร่ นี่คือใบ จี เอ พี ของทางกลุ่มบ้านป่าไว้นั่ง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะมีการเพิ่มมูลค่า ก็คือมีการทำเป็นถั่วคั่วทรายแล้วก็ถั่วตัดค่ะ ได้มีการกระจายเมล็ดพันธุ์ให้กับหมู่บ้านใกล้เคียง แล้วก็อำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอุบลรัตน์ น้ำพอง หรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นทางหนองบัวลำพูอุดรอย่างนี้นะคะ มีการกระจายเมล็ดพันธุ์ในการไปทำพันธุ์นะคะ ก็ได้จำหน่ายทั้งพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ
หลังจากได้เข้าอบรมกับกรมวิชาการเกษตร สวพสาม ขอนแก่น ได้ผลผลิตดีขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
แก้ปัญหาเมล็ดลีบ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ขอขอบคุณสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร กรมวิชาการเกษตร ขอบคุณค่ะ เย้